สวัสดีครับหลวงพ่อ สวัสดีครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ก็ ได้ยินชัดเจน
คันเนี้ยเอางี้ผมไปดั้งดูทุนมาแล้วผมซื้อเข้ามา50,000ทำสีไปอีก10,000 กว่าบาทนะแต่ตรงนั้นไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวสิ่งที่ผมบอกหลวงพ่อเมื่อกี้คือผมจะเปลี่ยนแบตให้เปลี่ยนยางให้แล้วก็ทำไดสตาร์ทให้ใหม่เพราะว่ามันเมื่อกี้มันสตาร์ทแล้วมันลาก เดี๋ยวตรงเนี้ยผมถวายไปแล้วกันนะก็ไม่เอาหลวงพ่อก็หลวงพ่อมี50,000ก็50,000พอเดี๋ยวผมเตรียมเล่มทะเบียนชุดโอนไปให้หลวงพ่อเลย โอเคไหมครับหลวงพ่อ
ได้ได้
เอาบอเอาบอ เอานะหลวงพ่อนะ
เอาครับได้ได้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมใช้เวลาจัดการรถก่อนนะเดี๋ยวไงผมส่งไปให้นะครับ
ได้พร้อมแล้วส่งมาโยมก็
ได้
เดี๋ยวจะส่งสารไป
ครับหลวงพ่อ ได้ครับหลวงพ่อได้ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวถ่ายคลิปรถให้หลวงพ่อดูด้วย จะได้ส่งทางบ้านเขียวให้ลูกค้าดู
เอาพาดูเลย
ไปหลวงพ่อดูเลย
รถหลวงพ่อ
<laughs>
รถธรรมะ รถพระธรรม
มี รถขายแสนกว่าแต่ว่ามี50,000
ไม่เป็นไร
<laughs>
ธุรกิจมันมีกำไรขาดทุนเป็นเรื่องปกติ แต่เราได้กำไรทางใจว้า
นี่
เอาซื้อเอางี้ซื้อเข้าอ่ะ50,000ไม่แน่ถ้าเกิดใครบอกอุ้ยคันนี้ซื้อเข้า
<laughs>
2-3 หมื่น บอกนะ เอาขนมาให้หมดจะซื้อให้หมดเลย
ผมเอาเองเหรอ
ผมเอาเองเลย 30,000 40,000 หรือจะ50,000ผมก็รับซื้อ
<laughs> โอ้โห
นะคันนี้ซื้อมาแล้ว50,000ทำสีไปอีก10,000
ทำสีไปอีก
กว่าบาท
10,000 กว่า
60,000นะ ยางผมว่าต้องมีเกือบหมื่นอ่ะ70,000แล้ว แบตเตอรี่อารมณ์แบบได้70,000มีอะไรสตาร์ทอีก75,000ค่าคอมเสียก็นู่น80,000
เอาไปค่าส่งรถเขาอีก
นั่นแหละ80,000 กว่าก็ถวายไป
<laughs>
2-3 หมื่น อีกแล้วกู
สบายอีกแล้ว
แต่ไม่เป็นไรก็ FC ของผมก็จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับผมผมก็ยินดีนะอันนี้สีใหม่เลยสวยเลย
กระบะไม่ผุ ขับใช้งานปกติ
ใช้งานปกตินะ
นะหลวงพ่อไว้กิจนิมนต์
เป็นรถเทิร์นเข้ามาก็เดี๋ยวให้หลวงพ่อ เอาไว้ใช้อะดีแน่นอนนะคันนี้ รถเดิมไม่มีชนแต่ว่าภายในก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่มันเก่าที่มันอาจจะไม่แน่นเนาะอาจจะลอกบ้างเล็กน้อย แต่เดี๋ยวทำให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะ
แต่ว่าขับทางไกลปกติเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาก็ขับมาขายถึงนี่เลย
ใช่ใช่ใช่ เอาโอเค หลวงพ่อวัดไหนหรือ จะอยากได้รถ ก็ทักกันเข้ามานะราคาเนี่ยผมดูให้นะก็แทบจะไม่เอาอะไรอยู่แล้วหรือไม่เอาเลย
<laughs> ร่วมอนุโมทนาบุญกับเสี่ยบิ๊กสระแก้วอีกแล้วครับเคสนี้
ก็แบ่งให้หลวงพ่อไว้ใช้ในกิจของสงฆ์นะก็ยินดีนะครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับรถคันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
นะ